ครับผม
อ่าอาจจะมี fan meet ครั้งแรกละเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เนี่ยอีกสองวันขายบัตรแล้วนี่วันที่เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่
วันนี้
วันนี้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับนี่ตุลาใช่ไหมครับโอเคยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับเวลาสิบโมงเช้านะครับสามารถซื้อได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับก็เอาจริงๆตื่นเต้นมากแล้วก็พอเราเห็นสคริปต์อะเราตกใจมากเลยว่าเอ้ยเป็นอภินิหารจริงๆอะเราจะทำได้หรือเปล่า
เจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ใช่ อ่า
คือแบบว่าตามธีมเลยอภินิหารครับผม
คือสคริปต์มันยากยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ครับมันมีความอภินิหารซ่อนอยู่
อ่าฮะ
ในในในสคริปต์ละกันเอาเอาไป
อ่า
ไม่ไม่อยาก
เราต้องเตรียมตัวยังไงอัพถ้าอย่างนั้นน่ะมันต้อง
ไม่ไม่อยาก spoil ใช่ไหม
อะไรนะครับ
costume ที่โปรโมทคนแบบฮือฮา
costume นี่ต้องขอบคุณขอบคุณทีมมากๆครับขอบคุณทีมมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าจากคอนเซปต์เลยอ่ะ
อืม
กว่าจะมาเป็น final ก่อนที่จะถ่ายตัว เค วี หรือว่าถ่ายตัวภาพโปรโมทที่ได้เห็นกันไปก็โอ้ผ่านมาหลายขั้นตอนมากๆจริงๆครับผมกว่าจะได้ออกมาเป็นเป็นทางคอนเซปต์นี้ครับ
อ่า ใส่ความเป็นตัวอัพไปขนาดไหนกับสำหรับ
คิดนานไหม
fan meet ครั้งนี้
ความจริงก็คิดค่อนข้างนานครับผมแต่ว่าเนื่องจากเราเราได้ชื่อเราก็เลยรู้สึกว่าเราเรามี way ในการเรามี way ในการไปที่เรามี way ในการทำงานที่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  align กันแล้วกันแบบว่า align กับทีมงานทุกคนทุกคนมองไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาจริงๆความเป็นตัวเองเนี่ยไม่เคยผมว่าไม่เคยหายไปในในทุกการทำงานที่เราทำเนาะไม่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นในใน position ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเองหรือว่าจะจะจะเป็น position อื่นๆก็ตามเออผมผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวเองอยู่เสมออยู่แล้วครับผมก็คือความเต็มที่
ร้องเพลง แสดงแสดงว่าใน fan meeting ครั้งนี้เรามีส่วน create ค่อนข้างจะเยอะมากเลย
ครับผมก็เอาจริงๆแทบทุกงานที่ผ่านมาเลยครับผมเราก็อยู่ในแทบทุก process เลยเพราะว่าอาถามพูดจริงๆตอนนี้เราก็เราก็อยากจะลองทำให้ให้ให้ได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พอจริงๆ
เออ
เออยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พอจริงๆก็
เราอยากได้เวลาเพิ่มเหรอครับ
ใช่อยากให้วันหนึ่งมันมีสักเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
<laughs> เออ
หมายถึงว่าเราก็เราก็มีพี่จัสตินเนาะที่ที่คอยอยู่เคียงข้างเราเป็นผู้จัดการของเราที่ที่เขาก็คอยดูแลแล้วก็นอกจากดูแลตัวเราเองแล้วเนี่ยก็ยังคอยดูแลตัวบริษัทด้วย
เออที่
อืม
อัพอยากได้เวลาเพิ่มอัพไม่เหนื่อยหรอกครับในการทำงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออการทำงาน มัน overload เกินไปไหมอัพกับการใช้ชีวิต
ผมว่าผมรู้สึกว่ามันไม่พอ
โอ้เลิศว่ะ
ผมว่ามันไม่พอหมายถึงว่าหมายถึงว่า
เลิศ
มันมีหลายอย่างที่เราอยากทำมากๆแต่ว่า
เราอยากนอน
เฮ้ยมันเที่ยงคืนแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นหกโมงแล้วว่าไปกองนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่า
เออ active ตลอด
เออมันมันรู้สึกว่ามันไม่พอจริงๆครับผม
มันจะมีเอฟเฟกต์กับสุขภาพไหมครับอัพกังวลบ้างไหม
หลายคนมันโหมงานเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แน่นะ
เออ
ก็ไม่แน่แต่ก็พยายามดูแลสุขภาพไปดีที่สุดครับผม
อืม
อืมแล้วพี่ขอถามถึงย้อนกลับไปถึง
ครับ
fan meeting เราวางไว้กี่ที่กี่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยเราวางไว้เท่าไหร่
แฟนไม่ที่
วางไว้ยังไงกี่คน
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
บัตรจำนวนบัตรที่
เฮ้ย
คนแบบแฟนๆอะไรอย่าง
ที่จะ
เราที่เรา
เงี้ย
เฮ้ย
วางไว้อะไรอย่างเงี้ยตอนตอนเนี้ยที่ที่จะเปิดขายบัตร
ก็ความจริงแล้วอ่ะไม่ตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้ผมไม่ได้คิดว่าผมต้อง expect ว่าต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่
อ๋อเออ
ขอแค่อยากให้ทุกคนได้มาสนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านสคริปต์มามันมันสนุกจริงๆอ่ะมันสนุกจริงๆแล้วก็ถ้ามาให้กำลังใจกันได้เยอะๆก็อยากให้มากันเยอะๆครับผม
มีรอบเดียว
คาดหวัง
ถ้ามันถ้ามันเยอะก็เพิ่มรอบไปเลย
ใช่ไหม อันนี้จะเป็นรอบเดียว
ก็ไม่แน
เออ่คาดหวังไหมวันเปิดขายบัตรจะหมดภายในกี่
จะโซ
ภายในกี่
นาทีเออ
เอา
วินาทีกี่นาทีอย่างเงี้ย
ความจริงก็ความจริงถ้าถามว่าคาดหวังไหมมันก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วล่ะครับทุกคนไม่ว่าทำว่าทำเรื่องอะไรเนาะทุกคนก็มีความคาดหวังตัวเองเนาะแต่ว่าเราก็รอดูครับผมรอดูว่ารอดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็พยายามคือเรามีหน้าที่ในการที่เราเต็มที่กับงานที่เราทำเรามีหน้าที่ในการที่เราต้องเต็มที่กับการซ้อมเราต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อให้วันงานมันออกมาได้
อืม
perfect ในหัวเราที่สุด perfect ตามในหัวเราที่สุดอะไรเงี้ยก็
เราเรากังเรา
ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอต้องรอสุดท้ายเราก็ไม่รู้อนาคตอยู่ดี
ครับ เรามีกังวลในส่วนไหนที่สุดแบบว่าณคอนเสิร์ตของอันเนี้ย
กังวลส่วนไหนอะครับ ทุกส่วนเลย <laughs> ทุกส่วนจริงๆไหมคือความที่เราเนี่ยได้ได้เห็นเบื้องหลังตลอดทุกการทำงานเลยเราก็รู้ว่าเออมันมีปัญหาอะไรบ้างมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับก็ ความจริงแล้ว ก็แทบแทบทุกส่วนทุกส่วนเลยครับผม
หลายคนอาจจะลุ้นกับ guest
อะไรนะครับ
guest รับเชิญแขกรับเชิญ
เออคนลุ้นมากว่า
guest แบบว่า guest ของเราจะมีเซอร์ไพรส์ยังไง
จะมีไหม
ลุ้นต่อไปครับ
เออแต่มี
อะไรจะมีไหม
ต้องลุ้น
แบบจะมี
มีไหมแขกรับ
ต่อไป
เซอร์ไพรส์แท้จะเป็น
เชิญ
ต้องลุ้นต่อไป
เซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหม
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมต้องลุ้นกันต่อไปครับผม
อ่า
พี่ขอถามแทนแฟนๆคู่จิ้นของเราจะ comeback กลับมาร่วมเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างงี้มีบ้างไหม
เออ
เออ
ก็
อ่า
ไม่แน่
ก็ต้องรอดูครับต้องรอดูรอดูครับ
<laughs> อืมครับครับขอ
มันชีวิต อ่ะหมายถึงว่ามันเติมเต็มความฝันหรือว่าชีวิตเรา
อาจจะเอาแฟนต่อ
complete ไหมเพราะมันถึงจุดนี้แล้วที่แบบว่า เออเต็ม
คือเติมเต็มความฝันไหมผมเชื่อว่ามันเติมเต็มความฝันแหละแต่ถามว่า complete ไหมอ่ะผมว่าไม่ complete ยังไม่ complete เรารู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรา complete อ่ะเราจะหยุดพัฒนาตัวเอง
อืม
คือคือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา complete แล้วตรงนี้อ่ะก็แปลว่าเรา โอเคแล้วกับสิ่งที่เป็นอยู่กันปะเราจะไม่ได้มีโอกาสก้าวไปข้างหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการที่เราไม่ complete อยู่ตลอดเวลามันคือมันคือความสนุกของการของการได้ทำงานตรงนี้ว่าเฮ้ยมันก็มีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่เคยทำมีอีกหลายบทบาทที่อาจจะยากกว่านี้ก็ได้อาจจะแบบว่าท้าทายกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นผมว่าการที่เราได้ก้าวต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันคือมันคือความสนุกที่เราได้ทำงานตรงนี้
ครับ
รวมถึงพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนที่คอยเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกับเราด้วย
เอออาจจะทำงานเยอะขนาดนี้แบบคือแบบอยากขอเวลาเพิ่มอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวหรืออะไรยังไงครับหรือว่าอยาก
Make money make money
คือเราร้อน
ผมรู้สึกว่าทุกงานที่ทำ
พูดพูดพูดง่ายๆคือแบบเราร้อนกันหรือเปล่า
ทุกงานที่ทำอะครับ คือจะพูดคือต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกงานที่ทำอะเราพยายามเต็มที่กับมันให้มากที่สุดแล้วหนึ่งคือผมเป็นคน detail ผมเป็นคน detail ค่อนข้างมากแล้วแล้วเวลาการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราใช้เวลาค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะในการทำแต่ละอัน
เออ
เพราะว่า อย่างที่เคยเคยเป็นมาทั้งหมดตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะเต็มที่กับมันเสมอ
เออเออเออ
คือคือถ้ามีร้อยเราให้ร้อยทันทีเราเราไม่เราไม่เราไม่กักอะว่าเฮ้ยงานนี้มันแบบเล็กๆหน่อยก็แบบเอออาจจะแบบสักยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยไม่มีทุกงานคืองานใหญ่สำหรับเราหมดเลยทุกงานคืองานที่สำคัญสำหรับเราหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่เราทำทุกงานให้เต็มที่อ่ะมันก็มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะว่า
เออ
เมื่อไม่มีเวลาเข้ามา มันถูกจำกัดด้วยเวลาแปลว่า เราก็ต้องทำให้ได้ภายในเวลาที่จำกัด
แล้วเรามีเวลาใช้เงินไหมครับ
อะไรนะครับ
เรามีเวลาใช้เงินไหมครับเพราะเราเก็บเงินขนาดนี้
<laughs> ก็ทำงานก่อนแล้วกันครับทำงานก่อน
เออคือเราอยากซื้อหรือตั้งเป้าหมายอะไรอย่างงี้ไว้กับตัวเองหรือเปล่าเราเลยถึงแบบทำงานหนัก
เป้าหมายอนาคตของเราอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงความจริงเป้าหมายเป้าหมายเดียวในชีวิตเลยที่ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเป้าหมายเดียวในชีวิตคือเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขแล้วก็สบายที่สุดเท่าที่จะทำได้เราเราจะเหนื่อยเท่าไหร่ก็ได้เราจะเป็นยังไงก็ได้แต่ว่าขอแค่คุณพ่อคุณแม่เราได้ได้มีความสุขแล้วก็สะดวกสบายที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็พอ
ขนาดนี้ขอเวลาเพิ่ม ตอนนี้เขาสบายยังครับเพราะเราก็
อะไรนะครับ
เออเราก็นะ
งานแน่นอยู่นะอะไรเงี้ยเออ
คุณพ่อคุณแม่ยังทำงานอยู่เลยครับก็ยังหยุดทำงานไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อคืออยากให้อะไร
เหมือนว่าเราไม่ให้เขาหยุดเราบอกว่าไม่ให้ให้หยุดให้พ่อกับแม่หยุดก่อนแล้วอัพสามารถดูแลได้แล้ว
อะไรนะครับ ก็เขาให้คือผมมารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยากทำมีอะไรต้องทำอยู่มีอะไรที่ต้องทำอยู่ซึ่งผมรู้สึกว่าคุณแม่ถ้าได้ทำอะไรสักอย่างอะเขาเขาก็เหมือนเราอะครับที่บอกว่าเขาอันหนึ่งคือเมื่อเมื่ออายุมากขึ้นอะตามตามตาม
อ่า
ตามวัยตามวัย
ร่างกายเนาะอายุอายุมากขึ้นอะมันก็จะมีเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะแต่ว่าการที่เราได้ใช้สมองอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อมากเลยนะแล้วก็แล้วก็เคยอ่านเคยอ่านเรื่อง
เออเออ
research อะไรพวกนี้มาด้วยก็ถ้าเราได้ใช้สมองตลอดเวลามันจะทำให้ในอนาคตหรือว่าเมื่อเราเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้นอ่ะเราก็มีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆน้อยลงด้วยเช่นกัน
อ๋อ แล้วเขาไม่เป็นห่วงเราเหรอเราเป็นห่วงท่านแล้ว
เขาไม่เป็นห่วงเราไหมอ่ะ
อ๋อเป็นห่วงครับเป็นห่วง
เขาเป็นห่วงแล้วแต่เพราะว่าเรา
เขาไม่เป็นห่วงเราเราทำงาน
เป็นห่วงครับเป็นห่วง
เออ
ขนาดนี้
ก็เป็นห่วงแต่ว่าเขาก็เข้าใจว่าเราทำเพื่ออะไร
อืม
เราเราทำเราทำเพราะอะไรอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็ผมว่ามันคือความมันคือความที่เราให้กำลังใจกันและกันมากกว่า
ตารางของ
ต้องต้องพูดว่าคุณแม่ให้กำลังใจผมมากกว่า
ตารางของอาเจ็ดวันคือไม่มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองเลยเหรอหรือว่าทำงานอย่างเดียวเลยเลย
ที่เออไม่ไม่ค่อยมีครับผมหมายว่าหมายถึงว่า
เจ็ดวันนี้คือไม่ได้หยุดเลยเหรอครับ
ไม่มีครับแต่
เจ็ดวันยาวมา
ไม่มี
ว่าหมายถึงว่า
ขนาดไหนแล้วทำงานยาวมาลากกระยาวมา
อะไรนะครับ โอ้เป็นปีหมาย
โอ้
เป็น
ว่า
โห
ปีแล้วเหรอ
หมายถึงว่าหมายว่ามันก็มีวันหยุดบ้างแต่ว่ามันก็จะโผล่มาแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์
นิดนิดหน่อยหน่อย
นิดนิดหน่อย
ว่าแบบเอ้ยปุ๊บอ้าวหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่
นิดนิดหน่อยหน่อย
เออ
ที่เราหยุดเราก็จะได้แบบมีเวลาใช้กับครอบครัวด้วย
คืออาจจะสนุกกับช่วงอายุในการทำงานในช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อืมยังรับเพิ่มได้อีกไหมครับ
ได้อยู่แล้ว
<laughs> ตอบแล้ว
ๆคือโอโอกาสเข้ามาก็คือต้องคว้าไว้ก่อนใช่ไหม
คือโอกาสโอกาสโอกาสที่เข้ามาเราไม่รู้หรอกว่าโอกาสนั้นจะเป็นโอกาสเล็กหรือใหญ่แต่ว่าเพราะว่าจังหวะที่โอกาสนั้นเข้ามาไม่มีทางรู้ได้เลยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราคว้าไว้หรือว่าเราลองคว้าไว้แล้วอะหนึ่งคือถ้าเรามีอาวุธอยู่แล้วเนาะถ้าเราถ้าเราแบบว่าเราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วเมื่อโอกาสเข้ามาอันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่าอันนี้คือเรียกเรียกว่าโชคดีแต่ว่าความจริงแล้วอะกว่าจะผ่านมาได้เราต้องเตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของเรา
ครับโอเคครับ
ครับผม
โอเค
ๆ